สวัสดีครับผมสวัสดีค่ะ อยู่กับ Gatza เป็น shipper นี่ เราเป็น shipper กันอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าสำหรับวันนี้ขออนุญาตนะคะ ไปในส่วนของคู่ น้ำตาลฟิล์ม เฮ้ยมีคนแนะนำมา จริงๆอ่ะเราเห็นกรุบกรีบแล้ว เพราะว่าเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นละครหรือว่าซีรีส์อะไรด้วยกันใดๆใช่ไหมสำหรับคู่นี้ ซึ่งฉ่ำมาก แล้วฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องส่อง moment คู่นี้สัก กรุบกริบ <laughs> ส่องแบบกรุบกริบนิดหน้อยจริงนิดหน้อยจริงกาโดยประมาณเราจะส่องก็คือ search เข้าไปในทอกทอกอ่า search เข้าไปว่าน้ำตาลฟิล์มแบบนี้ แล้วไปดู moment ที่แฟนคลับเขาได้ทำการ ทำให้มันเป็น topic ในการมา react กันในวันนี้ โอเคไหม อ่ะ แต่ก่อนอื่นจะเป็น shipper อ่ะ เราก็ต้องอยู่ในขอบเขตของ shipper นะคะ ฟินในแบบของเราเนาะ เราไม่ต้องไป อย่างที่บอกละค่ะ ก็คือปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเนาะ เพราะว่าทุกอย่างมันสวยงามเสมอ เอาล่ะ น้ำตาลฟิล์มจ้ะทุกคนน้ำตาลฟิล์ม เราอยากดู อุ้ย เราอยากดู ซีรีส์เขาแล้วนะ ซีรีส์หรือเปล่า หรือละคร แต่ว่าเราจะไปเริ่มเลยที่น้ำตาลฟิล์มนี่เลยเนี่ย เรา search คำว่าน้ำตาลฟิล์มแบบนี้เลยนะแก แล้วเสร็จแล้วคลิกเข้าไป ขออนุญาตนะคะสำหรับเจ้าของคลิปใดๆนะคะ ที่เราเปิดได้เปิดรับชม อะไรก็ตามนะคะ ขออนุญาต ขออนุญาตหยิบนำมา ในการ react อุ้ย เอ่อ หนูทำยังไงนะคะ ลืมไปแล้ว
อีกแล้วที่หนูทำให้พี่หวั่นไหวพี่คงจะอยู่ไม่ได้
ทำยังไงนะ
ไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับขอหาสักทีได้ไหม
อ๋อ หนูรู้ละ
มีเวลา ก็คิดถึงอยู่นะคิดถึงหนูที่สุดจะหยุดตัวเองยังไง
ก็ไม่ไหว
พี่คงจะอยู่
ไม่ได้แล้ว
ไม่มีหนู
อันนี้งานอะไร
ก็นอนไม่หลับช่วยบอกรักสักที
ซีรีส์เขาชื่ออะไรแล้วนะ
มีเวลาอย่าให้ทรมานคิดถึงหนูทุกวัน
อืม
Oh baby you're my special
ไปติดฟิล์มดีกว่า
นี่
อุ้ย
เราจิ๋วเลย
แอบโปนะครับแอบโปนะ
จริงๆอ่ะเราชอบน้ำตาลอยู่แล้วตั้งแต่เขาแบบเล่นเล่นละครเล่นซีรีส์มาแล้วคือแบบเขาโซหลัวอยู่เขามีเขามี ออร่าในความแบบ ยังไงอะบอกไม่ถูกแต่เขาทำให้เราแบบโอ้ใจละลายได้อะไรประมาณเนี้ยแบบ พูดยังไงดี <laughs> ประมาณนี้อะ
นอนทั้งชุดออกกำลังกายเลยมันเหนื่อยอ่ะ
เอออุ้ย
โอ้ยอยาก
หน้าสดยังฉ่ำเลยอะ
เอาอันนี้มา นี่ไม่โป๊ะโป๊ะแล้ว
เอ๊ะเป็นปวดแล้วห่วงเหรอคะ
บอกว่าน้องฟิล์มเอาหมอนออกเร็ว
แล้วห่วงเหรอ
ไม่ได
ๆ ไม่ได้ป่ะ
้ อืม
ถามคนในบ้านในนี้บ้างยังว่าอยากเป็นเพื่อนเธอไหมอยากเป็นแฟนเธอไหม น้องฟิล์มเขาบอกว่าเขา
เขา
เขา ให้ทุกคนเป็นมัมหมี่เขานะ ไม่ได้ให้เป็นมัมหมา
อืม อ่าเธอห่วงก็บอกว่าห่วงใช่ปะ ก็เป็นของเขาคนเดียว เอ้ย พูดดิเวลาแบบเคมีเขาอะเคมีน้ำตาเอ่อน้ำตาลอะ
หน้าสดฟิล์มคือเหมือนไม่มีรูขุมขนอยู่ในนั้นอะ
นี่
อุ๊ย
ก็จิ๋ว
ว้า
แอบ
แล้ว
ว
โปนะคะแอบโปนะ
นอนทั้งชุดออกกำลังกายเลยมันเหนื่อยอ่ะ
น้อยอะ
เอาอันนี้มา นี่ไม่โป๊ะโป๊ะแล้ว
โอเค เราบอกเขาว่าเราจะไม่ทำ
อืม
อะไรที่แบบคนทำเยอะๆอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่เห็นง่ายๆหรอก
เออ
ถูกต้อง
อะไรอะ
มันจะมันดูแบบ เธอไม่เบื่อหรอแบบเราต้องมานั่งแบบทำตามแบบคนที่เขาทำไปแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้เออให้เห็นแบบ
อ๋อ ชาวพลูโต อะไรอะ ทำใจซะเถอะอ๋อแฟนคลับด้อมนี้เขาเรียกตัวเองว่าพลูโตเหรอเป็นดาวพลูโตกันเหรอหรือว่าหรือว่าเพราะว่าซีรีส์เขาเกี่ยวกับดวงดาว เอ๊ะ ไม่รู้
จากวันนั้นฉันก็มองโลก
โอ้ โอ้เดี๋ยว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 
หน้าสดฟิล์มคือเหมือนไม่มีรูขุมขนอยู่ในนั้นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
คลิปตะเกียงดูไม่จบ
อุ๊ย
ก็จิ๋วแล้ว
แอบโปนะคะแอบโปนะ
นอนทั้งชุดออกกำลังกายเลยมันเหนื่อยอ่ะ
น้อยอะ
เอาอันนี้มา นี่ไม่โป๊ะโป๊ะแล้ว
โอเค เราบอกเขาว่าเราจะไม่ทำอะไรที่แบบคนทำเยอะๆอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่เห็นง่ายๆหรอก
อืม
ถูกต้อง
มันจะมันดูแบบ เธอไม่เบื่อหรอแบบเราต้องมานั่งแบบทำตามแบบคนที่เขาทำไปแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้เออให้เห็นแบบ moment กับตาเนื้อของจริงรู้สึกจริงเดี๋ยวลงรูป่เท่เดี๋ยวก็
นี ของจริงรู้สึกจริง
เดี๋ยวก็นี่กันอีกหรอก ลงรูปเท่ไม่ได้นี่นานนานครั้งนะที่จะเห็นน้องฟิล์มแบบใส่กระโปรงมาแล้วพี่ก็แบบ แต่งตัวแมนแมนอะไรเงี้ย
อ่า
คือความยากของพี่คือวันนี้พี่ต้องลุ้นว่าแบบ ฟิล์มจะแต่งตัวแมนกว่าเราเปล่าวะวันเนี้ย
นี่
ลุ้นมากอ่ะ
แล้วน้องฟิล์มเป็นคนแบบแต่งตามอารมณ์อ่ะแล้วก็อารมณ์ขึ้นอยู่กับ
น้องฟิล์มเรียกตัวเองว่าน้องฟิล์มน่ารักอ่ะ
mood เพลงที่ฟังในแต่ละวัน
ถ้าฟังหมอลำนี่ไม่นี่มาเลยเหรอ ใส่แบบโอ้โห
นี่ไงสามสิบมีนา
อ่ะ spoil แล้วหนึ่ง
เอ้ย
spoil แล้ว หน้าสดฟิล์ม
จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิ
อ้า วตอนฉันดูนะตอนฉันดูนะ
ม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่
ตอนที่ไตเขาเรียกว่าอะไร title teaser อ่าอะไรสักอย่างเนี่ยออกมาฉันกรี๊ดอ้า แล้วฉันก็ยังไม่อยากจะหลุดเข้าไปในด้อมนี้ฉันก็เลยหยุดไว้ก่อนหยุดไว้แค่ที่ teaser นั่นแหละแต่พวกเธอทำให้ฉันต้องเข้ามาในนี้ตอนนี้อะ ว้า
ที่พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่หนึ่งของเธอ
คุณค่าอีก เออเขาเป็นจูบที่แบบน้ำตา
จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิ
อะไรอย่างเงี้ยอ้า ว ฉันอยากได้เขา
ม สิ่งที่สวยงาม
น้ำตาลฟิล์มมีจริงไหมคะ
<laughs> มีจริงไหมคะ
วอนพี่น้ำตาลตอบบอกไม่ได้หรอกของเนี่ย
เออ
จริงไม่จริงเดี๋ยวรู้เลย
ง่วงนอนว่ะ
อืม
รอเปิดกล้องก่อน
อ้าวป๊าป๊าช็อตเลย
น้ำตาล
เล่นด้วยกันเนี่ยเรื่องอะไรชื่อเรื่องอะไรนะเนี่ย
แล้วคุณจะ
พี่น้ำตาลบอกรักพี่ฟิล์มหน่อย เนี่ย ของ่ายไม่ให้ไม่ให้ มันง่ายเกิน
อ๋อมันง่ายเกินบอกรักมันง่ายเกิน
เออแต่พี่ยังไม่เคยบอกรักฟิล์มเลยนะ ในซีรีส์ก็ ยังไม่เคย มันต้องให้รู้สึกกันก่อนต้องให้รู้สึกกันก่อน
อ๋อ อ๋อ
เคยบอกแล้ว เคยบอกแล้ว
ฮะ เอาละดิ เอาละดิ
พูดออกมาเป็นคำเลยเหรอ
เออแต่ว่าไม่เคยพูดออกมา
อันเน่
ไหนพูดสิ ไหนพูดสิ
อันเน่ <laughs> อันน่าเจอน้องอ้อนเป็นไงเจอน้องอ้อนแล้วเป็นไง เอาดีเอาดีเอาดีโอ้เราอะ
พี่น้ำตาลบอกรักพี่
ขอกินด้วยได้ไหม
ทีมเนี่ยทีมงานแซวกันทั้งห้องน่ารักมาก อ่า
เอาอีกกล่องด้วย
สักพักอาการเขินเริ่มทำงานเริ่มคุยไม่รู้เรื่อง
พูดอะไรบ่นแหละบ่นอะไรงุ้งคนเดียว
อ๋อพี่มา
ไปเหรอ
เขาก็ยอมให้คนคนเดียวไงเธอ น่ารักอ่ะ ซีรีส์เขาชื่ออะไรนะ จะมากี่โมงจะมาเมื่อไหร่จะออนเมื่อใด ยังไง อยากดูอ่ะ อยากดูแล้วอ่ะ
ขอกินด้วยได้
เวิร์กช็อป โอ้ยมาเวิร์กช็อป
<laughs> เวิร์กช็อปอ๋อบอกให้น้องมานั่งตัก
เวิร์กช็อป โอ้ยมาเวิร์กช็อป
น้องเขินน้องเขิน
เวิร์กช็อป
นี่ไม่ได้แล้ว อันนี้เขินจริงเหรอเลยแหละ <laughs> ตาเอ๋ ว้าว เอ็นดูน้องข่าวเราอะ นี่เปิดขวดน้ำให้หนึ่งกลุ่ม อืม
อยู่ดีๆก็มีแต่เธอทั้งใจ อยู่อยู่ใจทำไมมันเป็นของ
หมอ
อยู่
อ่า แพ็ปซี่ ดีที่สุด
괜찮아.
ขินชานะ
괜찮아요.
อ่า
괜찮아.
เออ
괜, 괜찮아.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
괜 찮아.
เขาดิดูสายตาเขาดูสายตาเขาดิ โอ้ย ฉันชอบ ฉันชอบ
อ้าวน้องมองไม่เห็น
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ
จริงๆด้วย แต่ตอนต้นเรื่องยังดีๆอยู่นี่ นั่นน่ะดิ
อ๋อนี่ไงชื่อดวงดาวความรักนิทานดวงดาวความอ๋อไม่ใช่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 ชื่อช่องเขาปะ อะไรอ่ะชื่อช่องรีแอคอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถูกแล้ว ชื่อซีรีส์ชื่อพลูโตนิทานดวงดาวความรักใช่ไหม
โอ้ยแล้วจูบเลย
เออ อ๋อก็คือก็คือในเรื่องอะฟิล์มมองไม่เห็นอะไรสักอย่างใช่ไหมในไต ชื่อเธอ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู title พร้อมกันอีกทีจำไม่ได้ละ อืม สาวชีฟ อ่ะน่ะอ่ะน่ะ อ่ะน่ะเออ เออ เอาดี ดูสายตาดูแต่ละคนมอง
ความลับที่ไม่เคยบอกใคร
อ่า
เริ่มรู้สึกหัวใจเต้นแรงกับน้องฟิล์มที่นี่ตอนนี้ไม่เคยบอกใครจริงๆจริงๆแบบรู้สึกแบบ
เนาะจริงเหรอ
หัวใจเต้นแรง
โอ๊ยขอโทษเสียงดัง จริงเหรอ ฉัน เขาชอบกันแกเขาชอบกัน ชอบแน่ชอบแน่มีใจแน่ๆเชื่อฉัน คนเราไม่คิดอะไรจะใจเต้นแรงทำไม แค่เธอที่หมดใจแล้วที่คอย เราเป็นแบบเออติด skinship จริงๆนะเออแล้วเขาก็รู้ตัวว่าเขาติด skinship อะ เออดีนะคะชอบคนชัดเจนดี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 ชอบชอบ นี่นี่ มันจะเป็น feel ไหนอะแต่คือคือแบบ อยู่ชั้นเดียวกันเลยใช่ไหมในเรื่อง ไม่รู้อีกคือต้องรอเพราะยังไม่ on air นี่ อืม สายตาเขาแบบ กินขาดนะสายตาน้ำตาลอะ อ่าโอเคเป็นเพื่อนกันแหละในเรื่องเรื่องเป็นเพื่อนกัน ชั้นเดียวกันเรียนด้วยกันมา แพบสี่ดีที่สุด สวยอ่ะเขาสวยอ่ะเขาสุดสวยอ่ะน้ำตาลอ่ะ ชอบเขา ฉันชอบเขา อยากใกล้กันมากฉันใจไม่ค่อยดีใจคอไม่ดีเลยใจคอบ่ดี นี่ ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับ theater ทั้งหลายด้วย
อุ้มไม่ได้ตาบอดอุ้มจะไม่รู้ว่าอะไรวะ
อ๋อนี่ไง อ๋อใช่เขาตาบอด
กูสงสารเขาอะ
ทำไมเขาถึงตาบอด
กูทิ้งเขาไม่ลง
โอ้ยเขาเป็นฝาแฝด ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ฝาแฝด
อุ้มจะเป็นดาวพลูโตของเมย์ตลอดไปนะ
อุ้ม อุ้มจะเป็นดาเป็นดาวพลูโตของมินตลอดไปนะ เอาละอย่างเป็นฝาแฝดเหรอใช่ไหมมีฝาแฝดใช่ไหมในเรื่องอะ อืม นี่ ดูแลประดุจดังเจ้าหญิงของฉัน
พี่น้ำตาลบอกรักพี่ฟิล์มหน่อยเนี่ยของ่ายไม่ให้
อ๋ออันนี้ดีดูแล้วดูแล้ว
เราเก็บกระดาษไว้ก่อนก็ได้นะ
โกงค่ะทุกคน
ก็คือผมว่าเสร็จผมต้องเก็บกระดาษ
ใช่
คนละแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มีกระซิบมีกระซิบ
เอ้ย
ไม่รู้อ่ะก็มาว่าอะไรไม่รู้อ่ะ
เออเดี๋ยวอันเนี้ยคล้ายอยู่
ฟิล์มพอมีอะไรในหัวไหม
บอกอยู่ใกล้เราปึ๊บ
ใกล้กว่านี้อีก ใกล้กว่านี้อีก
เฮ้ย
เฮ้ย
ฟิล์มตอบเลยเก้าอี้
อ่ะฟิล์มครับตอบเลยครับ
เก้าอี้ตอบไปเลยแต่พี่วาดกล้อง
แต่พี่วัดกล่อง เอ้า
เราสุดๆอ่ะ
กระดานเหรอ
อ่ะกระดานนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหยุดอย่าเพิ่ง
เอ้ยเอ้ย
แต่ตอนมาร์ควาดอ่ะรู้สึกนะว่าเป็นว่าเป็นสิ่งนั้น
พักพักไหนขอดูไหม
อ้าวมี
ปลาทองมันวาดเหมือนหางปลา
โอเคปลาทอง
คำตอบคืออะไรครับ
ปลาทอง
แต่พี่แต่พี่วาดกล้อง
อยากรู้ว่าซีวาดอะไรไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไล่กลับไปเริ่มจากน้องฟิล์มนะ
เออเริ่มจากฟิล์มบ้างดีกว่า
เออเริ่มจากฟิล์ม
คำนี้
มา
ได้ครับ กระดาษอ่ะ
ไปไปถอดถอดแว่นถอดแว่นไป
ว่านะ
โอเค
มา
อ่ามาเริ่มเกมถัดไปอ่ะ
นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเขาวาดแล้ว
เขาวาดแล้ว เฮ้ยอยู่ปะเนี่ย
อยู่วะเนี่ย
อยู่อยู่
เฮ้ย
เมื่อกี้มาร์คมาร์คนั่งดูสคริปต์อยู่
อ๋อ เขารอเข้าอันต่อไป
เราก็รอไง
รออยู่ คือน้องไม่ใช่อะไรครับทุกคนน้องเพิ่ง
นี่นะ
เพิ่งถ่ายซีรีส์มาเมื่อเช้าใช่ไหมเสร็จกี่โมง
เอาเดี๋ยวเอาใหม่
หกโมงเช้า
หกโมงเช้า
หนึ่งสองสาม
ตามไป
อะไรอ่ะ
เอางี้ดีกว่าถ้าจิมมี่ทายคำนี้ถูกไม่มีไม่มีบทลงโทษเลย
ทำไมต้องเมื่อกี้ฟิล์มก็ทายถูก เมื่อกี้ฟิล์มทายถูก
อ่ะ
เมื่อกี้เป็นรอบแบบรอบทดลองไงอันนี้คือรอบจริงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างระหว่างเนี่ยเราคุยกันเนี่ย
โอเคง่ายมากใครตอบไม่ได้คือ
น้องฟิล์มโกงอะไรหรือเปล่า
นะ
อ้าวนี่ไงให้วาดตามเลย
โอเค
ปึ๊บ
ไหนขอดูรูปที่น้อง
โอ้โห ง่ายมาก ง่ายมาก
ง่ายมาก
พระอาทิตย์
เห็นหมดแล้ว
อ๋อ
เราเก็บกระดาษไว้ก่อนกันนะ
The Player
ตัวแม่ในวันนั้น
ต้องมีว่า feel something กันบนรถ
อ่า
ปิดปากแบบแน่น
อ่า
มอนทำไมไม่เปิดปากล่ะแล้วแบบโอ๊ยเหนื่อยจะสอนว่า
อ่า ปัจจุบันเธอได้นะว่าว่าว่า เรารู้สึกหรือเปล่าน้ำตาล เรารู้สึก
ว่าต้องมีว่า feel something กันบนรถ
เออ
เขาปิดปากแบบแน่นเฮ้ยชิมอนทำไมไม่เปิดปากล่ะแล้วแบบโอ๊ยเหนื่อยจะสอน
อ๋อ เศร้าอ่ะ มันต้องเป็นซีรีส์ดราม่าแน่ๆต้องร้องห่มร้องไห้กับซีรีส์เรื่องนี้แน่ๆเลยอ่ะ ใช่ไหม อุ้ยฝนตก โอ้ โอ้ย คือฟินกันทั้งกองเลยดี
แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี
ก็แปลว่ามีใจ บอกแล้วดูแลประดุจดังเจ้าหญิงของฉันน่ะ
ก็พอจะเข้าใจที่เธอมองฉันมา อย่าคิดว่าฉันทำเป็นไม่รู้อะไรทั้งนั้น แต่ฉันก็รู้สึกดีที่เธอมาทำแบบนี้
Like it?
Lucky me.
วาสนาน้องฟิล์มจ้าจุดนี้ อ้า โอ้ย ฮะ น้องทำอะไรเมื่อกี้
ยังไงครับเนี่ย
ถึงนะ
ยังไงครับเนี่ย
ขอดูขอดูขอหยุดขอหยุด
แปลกๆนะ
เออ อ๋อไม่ไม่ทัน <laughs> ตึ๊บตึ๊บ สู้ชีวิต รักเราไม่เก่าเลย ยายอะอันเนี้ย เออมันอ่านไม่ทัน แต่เห็นเห็นคำว่าคิดถึงนะอะไรไม่รู้อะ พูดอะไรกันนะ หมดแล้วทุกคน หมดแล้วค่ะ โอเคแหละหมดแล้วตอนนี้ล่วงเลยอุ้ยเราดูกันนานเหมือนกันนะ เธอไม่กรุบกริบแล้วอะจุดเนี้ย เอาล่ะแต่ก็นั่นแหละสำหรับ พลูโตนิทานดวงดาวความรักใช่ไหมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้มาเมื่อไหร่อะไรยังไงก็ ติดตาม ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องทั้งฟินแล้วก็มีน้ำตาแน่นอนดูจาก ดูจากเรื่องราวแล้วคือแบบมันต้องเศร้าอะแล้วมันก็ต้องฟินด้วยแล้วมันก็จะต้องอบอุ่นด้วยมันต้องมีหลากหลายอารมณ์แน่ๆแล้วก็ต้องน่าติดตามมากๆแน่ๆ มาวันไหนยังไง แน่นอนว่าเราดูแน่ๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าเราโดนตกตั้งแต่ teaser แล้ววันนี้ก็คือมาส่อง moment โอ้น่ารักไม่ไหวเดียอยากได้เขา แต่ว่าเขา คนคู่กันโอเค นั่นแหละค่ะแต่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ Gatza ด้วยแล้วมาเป็น shipper ด้วยกันวันนี้ขอบคุณมากๆครับผม บ๊ายบาย